สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ห้าสิบ วรรคหก มนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเขาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง มนุษย์มีตำแหน่งโดดเด่นในการเนรมิตสร้าง มนุษย์ถูกสร้างมาให้เป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้า โดยธรรมชาติ มนุษย์เป็นผู้เชื่อมโลกของจิตกับโลกของวัตถุ พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงกำหนดให้มนุษย์เป็นมิตรกับพระองค์ ตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยห้าสิบหก ในบรรดาสิ่งสร้างที่เราแลเห็นได้ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีสมรรถภาพจะรู้จักและรักพระผู้เนรมิตสร้างตนได้ เป็นสิ่งสร้างเพียงหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่พระเจ้าทรงพระประสงค์เพราะตนเอง มนุษย์เท่านั้นได้รับเรียกให้มีส่วนในชีวิตของพระเจ้า โดยรู้จักและรักพระองค์ มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อจุดประสงค์นี้ และเหตุผลพื้นฐานแห่งศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็อยู่ที่ตรงนี้
เพราะเหตุใดพระองค์จึงทรงจัดตั้งมนุษย์ไว้ให้มีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เช่นนี้ ใช่แล้ว เพราะความรักที่คาดไม่ถึง ซึ่งทำให้พระองค์ทอดพระเนตรดูสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้างในพระองค์เอง พระองค์ทรงหลงรักสิ่งสร้างนี้ เพราะทรงเนรมิตสร้างขึ้นมาก็เพราะความรัก ประทานความเป็นอยู่ให้ก็เพราะความรัก เพื่อสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้างมานี้ จะได้ลิ้มรสความดีสูงสุดนิรันดรของพระองค์
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด มนุษย์แต่ละคน เพราะสร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า มีศักดิ์ศรีเป็นบุคคล ไม่เป็นเพียงอะไรสิ่งหนึ่ง แต่เป็นใครคนหนึ่ง มนุษย์มีสมรรถภาพจะรู้จักตนเอง ควบคุมตนเอง และมอบตนเองให้แก่ผู้อื่นได้โดยอิสระเสรี รวมทั้งเข้าไปมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นได้ อาศัยพระราชทาน มนุษย์ได้รับเรียกมาให้ทำพันธสัญญากับพระผู้เนรมิตสร้างตน ให้แสดงความเชื่อและความรักเพื่อตอบสนองพระองค์ ไม่มีผู้ใดอื่นอาจแสดงการกระทำเช่นนี้แทนเขาได้หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยห้าสิบแปด พระเจ้าทรงเนรมิตทุกสิ่งเพื่อมนุษย์ มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อรับใช้พระเจ้า เพื่อรักพระองค์ และถวายสิ่งสร้างทั้งมวลแด่พระองค์
ดังนั้น ใครเล่าเป็นผู้ที่จะต้องถูกเนรมิตสร้างขึ้นมา เพื่อรับศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เช่นนี้ ผู้นั้นคือมนุษย์ สิ่งที่มีจิตวิญญาณน่าพิศวงยิ่งใหญ่นั้น และที่มีเกียรติกว่าสิ่งสร้างทั้งมวล เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ซึ่งสวรรค์และแผ่นดิน ทะเลและสิ่งสร้างทั้งมวลถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อเขา มนุษย์ซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ความรอดพ้นของเขาอย่างยิ่ง จนกระทั่งไม่ทรงยอมไว้ชีวิต แม้พระบุตรเพียงพระองค์เดียวเพื่อเขา พระองค์ยังไม่ทรงหยุดยั้งที่จะกระทำและพยายามทุกอย่าง จนกว่าจะได้ยกเขาให้สูงขึ้น และสถาปนาเขาไว้ณเบื้องขวาของพระองค์
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยห้าสิบเก้า จริงแล้ว ธรรมล้ำลึกของมนุษย์ ปรากฏชัดในพระธรรมล้ำลึกของพระวจนาถผู้รับสภาพมนุษย์เท่านั้น
วันนี้นักบุญเปาโลกล่าวถึงมนุษย์สองคนที่เป็นต้นกำเนิดของมนุษยชาติ นั่นคืออาดัมและพระคริสตเจ้า ท่านกล่าวดังนี้ว่า อาดัมมนุษย์คนแรกถูกสร้างขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิต อาดัมคนสุดท้ายเป็นจิตซึ่งประทานชีวิต มนุษย์คนแรกถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์คนสุดท้ายนี้ ซึ่งบันดาลให้เขามีวิญญาณเพื่อจะมีชีวิต มนุษย์คนสุดท้ายนี้คืออาดัม ซึ่งประทานภาพลักษณ์ของตนแก่อาดัมคนแรกเมื่อสร้างเขาขึ้นมา ดังนี้ เขาจึงรับบทบาทและนามของอาดัมคนแรก เพื่อจะไม่สูญเสียสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของตน อาดัมคนแรก อาดัมคนสุดท้าย อาดัมคนแรกมีจุดเริ่มต้น ส่วนอาดัมคนสุดท้ายไม่มีจุดจบ เพราะอาดัมคนสุดท้ายนี้เป็นคนแรกโดยแท้จริง เมื่อกล่าวว่าเราเป็นปฐมเหตุและอวสาน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยหกสิบ เนื่องจากมนุษยชาติมีต้นกำเนิดร่วมกัน จึงรวมกันเป็นเอกภาพ เพราะพระเจ้าทรงทำให้มนุษย์ทุกชาติสืบเชื้อสายมาจากมนุษย์คนเดียว และทรงทำให้เขาทั้งหลายอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน
โดยวิสัยทัศน์น่าพิศวง เราอาจพิจารณาเห็นได้ว่ามนุษยชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะมีต้นกำเนิดร่วมกันจากพระผู้สร้าง และเป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมชาติที่เกิดมาจากการที่ร่างกายรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณที่เป็นจิต เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะจุดหมายที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปหา เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะมีที่อาศัยอยู่เดียวกัน คือโลกนี้ ที่ทุกคนมีสิทธิ์รับผลประโยชน์จากโลกนี้ เพื่อหล่อเลี้ยงและพัฒนาชีวิตของตนได้ และในที่สุดยังเป็นหนึ่งเดียว เพราะมีจุดหมายสูงสุดคือพระเจ้าเอง ที่ทุกคนจำเป็นต้องมุ่งไปหา โดยอาศัยสิ่งต่างๆ ที่ทรงช่วยให้ทุกคนบรรลุถึงจุดหมายได้ในที่สุด รวมทั้งโดยการกอบกู้เดียวกันที่พระคริสตเจ้าประทานให้แก่ทุกคน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่สามร้อยหกสิบเอ็ด หลักการนี้ที่ว่า มนุษย์มีความสัมพันธ์กันและต้องรักกัน โดยยังคงรักษาความหลากหลายในด้านบุคลิก วัฒนธรรม และประชากรไว้นี้ ทำให้เรามั่นใจว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเป็นพี่น้องกันจริงๆ สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า